สวัสดีค่ะ Immychi ชิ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  วันนี้อิมมาพูดคุยในรถนะคะ ตอนนี้ถ่ายไปรอบที่3แล้วเด้อเพราะว่า2รอบก่อนหน้านี้นี่คือหน้าบานมากไม่รู้จะตั้งกล้องตรงไหนนะคะ ครั้งนี้คิดว่าได้นะคะ คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆนะคะ วันนี้อิมจะพาทุกคนไปเลาะนะคะที่ post office เนื่องจากว่ามีบุตรชายท่านหนึ่งนะคะส่งไปรษณีย์มาให้อิมนะคะ แล้วทีนี้ที่ออสเตรเลียเนี่ย ถ้าพัสดุมันมีกล่องที่ขนาดใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เขาจะไม่ส่งมาให้เราที่โฮสเทลนะคะ หรือว่าที่บ้าน เราจะต้องไปรับเองนะคะ แต่เราจะรู้ได้ไงว่ามีพัสดุมาส่งหาเรา มันจะมีข้อความเข้ามานะคะ แจ้งเตือนบอกว่าให้เราไปรับของนะคะ ก่อนวันที่เท่านี้เท่านี้ ถ้าไม่ไปรับของเนี่ย พัสดุจะตีกลับนะคะ แล้วก็ให้เราไปเช็คในกล่องไปกล่องอะไร กล่องจดหมายนะคะ อีกครั้งหนึ่งว่ามันจะมีใบสีแดงแบบนี้มาให้เรานะคะ ให้เราไปเอาใบสีแดงตัวนี้แล้วก็ ID card ของเรานะคะ ที่ชื่อมันตรงกันนะคะ เอาไปให้เขาเพื่อที่เราจะได้ไปรับพัสดุเนอะมันก็เลยทำให้อิมจะต้องออกเดินทางไปนะคะ วันนี้อิมก็เลย take holiday วันนี้เพื่อที่จะไปเอาพัสดุนะคะ แล้วหลังจากเอาพัสดุเสร็จแล้วเดี๋ยวอิมจะพาทุกคนไปช็อปปิ้งนะคะ ไม่ได้ช็อปปิ้งหรอกพาไปเดินดูของเฉยๆที่ห้างสรรพสินค้าที่ออสเตรเลียตอนนี้นะคะว่าราคาข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เนี่ยมันถูกหรือว่ามันแพงกว่าที่ไทย ซึ่งเอ๊ะแน่นอนว่ามันต้องแพงกว่าที่ไทยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันคุ้มค่ากับรายได้ที่เราได้รับหรือเปล่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราทำงาน1วันเนี่ย เราสามารถกินอะไรได้บ้างเด้อโอเค ตามอิมไปเลยดีกว่า Go go let's go โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ แล้วก็เอา ID ไปด้วยเด้ออิมไม่ได้เอาพาสปอร์ตมานะคะ ก็เลยใช้ ID แล้วก็ป้ายแดงๆอันนี้ป้ายแดงๆมาสั่น ป้ายแดงๆอันนี้นะคะ ไปเอาของข้างในกันไปเลย อันนี้นะคะ Post Office เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป มันหยุดเสาร์อาทิตย์เด้อเราต้องรอพนักงานก่อนนะคะ พนักงานยังไม่มา มีน้องโคอาล่า น้องโคอาล่าน่ารัก คืออะไร อ๋อ มันเป็นแบบ3มิติ เดี๋ยวเรารอคิวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเอาโพสต์ อันนี้อิมเพิ่งเห็นนะคะ มันเขียนบอกว่าให้คนอื่นมารับให้ก็ได้ โอ๊ย แล้วอิม take holiday ทำไมก่อน มันให้คนอื่นมารับก็ได้นะคะเนี่ย ที่เขาติ๊กถูกเอาไว้ตรงนี้ ให้ใครมารับก็ได้ แต่ถ้าเขาติ๊กตรงนี้ก็คือเราต้องมารับเอง นะคะพัสดุเราได้พัสดุมาแล้วฝนตกนะคะ อันนี้อิมได้กล่องมาแล้วนะ เพราะว่ามันถ่ายข้างในลำบากนะคะ เพราะว่ามันที่แคบแล้วก็มือก็ไม่มีนะคะ ไม่รู้จะถือมือไหนดี ก็เลยเอามาให้ดูในนี้ด้วย กล่องมันก็ใหญ่ไหม ก็ใหญ่อยู่นิดนึงนะคะ <laughs> เขาก็เลยไม่ไปส่งเด้อ เพราะฉะนั้นอิมก็เลยมาเอาเองนะคะ แล้วก็แค่ยื่นใบสีแดงๆให้เขานะคะ แล้วก็ ID card แล้วก็ถ้าเราเตรียมที่อยู่เอาไว้ด้วยก็ดี เพราะว่าเมื่อกี้เขาถามถึงที่อยู่นะคะ แต่ว่าอิมไม่ได้เตรียมไว้แล้วอิมก็จำไม่ได้เด้อเขาก็เลยโอเคโอเคไม่เป็นไร fine นะคะ เดี๋ยวเขาไปหาเองก็ได้ <laughs> มันต้องใช้ที่อยู่นะคะ เพราะว่าเขาก็รำคาญอิมแหละ เดี๋ยวทีนี้อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวอิมจะไปห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ว่าไม่รู้มันจะได้ยินเสียงไหมเพราะว่าอิมไม่ได้เอาหูฟังมานะเสียใจ เพราะว่าปกติถ้าออกไปข้างนอกแล้วใส่หูฟังแล้วพูดมันจะได้ยินเสียงชัดกว่า แต่ว่านี้เดี๋ยวไปลองก่อนนะคะ โอเค ไปกันเลย let's go let's go ครั้งที่สองเย้โอเค เรามาถึง Coles แล้วนะคะ ถึงที่ห้าง ห้างนี้มันจะเป็นห้างใหญ่ แล้วมันจะมีหลาย ๆ ห้างอยู่ในห้างเดียวกันนะคะ งงไหม มันจะมีทั้ง Woolworths ทั้ง Coles ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า โอ๊ยกล้องหาย มันจะมีทั้ง Woolworths ทั้ง Coles นะคะ อยู่ในนี้ แล้วก็มันจะมีหลายอย่าง อารมณ์แบบมี Big C ที่อยู่ในโลตัสน่ะ <laughs> มีโลตัส มีบิ๊กซี มีทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ วันนี้อิมว่าจะมา lifting ขนตาด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นเคยถามต่อขนตา ต่อขนตาตั้ง 99เนี่ย 99 คูณ 24 25 นะคะ ก็ประมาณ 2,000 เกือบ 2,000 เออ ไม่ใช่เกือบ 2,000 2,000 เลยแหละ นี่ดอกไม้มันน่ารักมาก ไม่แพงนะคะ ดอกไม้ที่นี่น่ารักเนี่ย อันนี้ 15 นะคะ สวยอะอยากได้ แต่ซื้อไปทำไม สวย 15 อาจจะอยากซื้อ ซื้อไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามาดูอ่ะ เริ่มดูอะโวคาโด อะโวคาโดอันนี้ลูกละ1นะคะ ลูกเล็กๆเอง นี่ ลูกเท่านี้นะคะ 1 ดอล หัวหอม โอเค หัวหอมหมด เดี๋ยวเราอาจจะต้องซื้อหัวหอม มีมัน มีแครอท อันที่แพงเนี่ยก็คือสิ่งนี้ cauliflower นะคะ ดอกกระหล่ำแพงมากเลยตั้ง9เนี่ย หัวละ9นะคะ อันนี้ก็แพง แต่อันนี้เป็นต่อกิโลกรัมเด้อ Baby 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 เอาราคาอยู่ไหนราคา โอเค ต้นหอม ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่ องุ่นสีเขียวนี่อร่อยมาก อร่อยกว่าสีดำแล้วก็สีแดงเด้อ เนี่ย อิมซื้อไปเกือบทุกวันเลยวันละ5วันละ5นะคะ เงินก็จะปลิดปลิวด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันหนึ่งเราทำงานได้ประมาณเท่าไหร่100 100เกือบ200นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถซื้อได้ไม่ได้ โอ๊ย เพราะฉะนั้นเราก็สามารถซื้อได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่จะต้องซื้อองุ่น5ดอลเด้อ เบอร์รี่ เบอร์รี่นะคะนี่ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่4แบล็คเบอร์รี่ก็4บลูเบอร์รี่เท่าไหร่บลูเบอร์รี่6โอ้วันนี้บลูเบอร์รี่6แพงอยู่แพงได้แพงได้ว่าแพงอยู่ ส้มเส้ม ผักที่นี่ส่วนมากเขาจะเป็นผักสด ครั้งที่แล้วอิมซื้อผักไปแล้วมันเน่าหมดเลยผักสด เพราะฉะนั้นอิมก็จะไม่ซื้อผักสดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าซื้อไปแล้วไม่เคยกินสักที ลูกพีช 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 ลูกพีชที่นี่อร่อยมาก โอ๊ยจะหมดแล้ว ลูกพีชอร่อยมาก I love ลูกพีช มีลูกพีชแบบกรอบๆ แล้วก็ลูกพีชแบบแข็งๆนะคะ แบบแข็งๆอร่อย มันกรอบ เห็ดที่นี่แพงอะ เนี่ย เห็ดอะไรตั้ง5เนี่ย อิมซื้อแค่เฉพาะตอนที่มันลดราคานะคะ วันที่ลดราคาส่วนมากจะเป็นแบบพวกวันพุธวันอะไรอย่างงี้ต่างๆ ข้าวโพดเนี่ยแพง ข้าวโพดอันนี้6เด้อ อันนี้แพงจังเลย ข้าวโพดพวกนี้แพงจังเลยตั้ง6นะ มีแค่4อัน อันนี้ถ้าซื้อเป็นหัวจะ 1.8 ไม่ได้กินข้าวโพดมานานแล้ว คิดถึงที่ไทยเนาะ ที่ไทยถูกมากเลย กะหล่ำปี กะหล่ำปี อันนี้ โคราบี เขาบอกว่าอันนี้เอาไปทำส้มตำแตน <chuckles> เอาไปตำส้มตำแทนมะละกออร่อยนะคะ ตัวนี้ แต่ว่าอิมยังไม่เคยลอง เพราะว่าตอนนี้อิมซื้อมะละกอเอาไว้ต้องกินให้หมดก่อน อันนี้อารมณ์แบบแกงอ่อมอะทุกคน แต่ไม่มีกลิ่นนะ อารมณ์เป็นแบบแกงอ่อม อันนี้น่ารักมากเลย เป็นแบบเหมือน pumpkin แต่เป็น butternut นะคะ มันดูแล้วน่าจะอร่อย น่าจะอร่อยกว่าฟักทอง อันนี้ก็เอาไปตำส้มตำได้นะเนี่ย อันนี้นะ เห็นในกลุ่มแม่บ้านนะคะ เขาไปตำส้มตำ มะเขือเทศ มะเขือเทศหัวหอมกระเทียม โอ๊ย ลืม ๆ ๆ ๆ วกกลับมา วกกลับมา เวียนหัวไปเลยสิคะ อันนี้แพงมาก Tamarind นะคะ 45 แน่ะ แพงมาก แล้วก็ขิงแพงสุด ขิงแพงสุด แล้วก็คนที่ไปเก็บ ไป digging น่ะ digging ขิงอะ อันนั้นก็คือเงินดีมากนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวย มีผักแบบเป็นต้นไม้ ตอนแรกอิมก็มองหากะเพรา แล้วจะเพื่อนก็จะชอบหลงนะคะว่า basil กับกะเพราเป็นอันเดียวกัน แต่ว่า <chuckles> มันผิด แต่มันไม่มีกะเพราขายอะทุกคนที่เนี่ย แต่มันมี basil โอ๊ย มีสะระแหน่ด้วย สะระแหน่ว่าซั่น สะระแหน่ ส่วนซีฟู้ดที่นี่ค่อนข้างจะแพงนะคะ ก็อารมณ์เหมือนที่ประเทศไทยเลย ซีฟู้ดแพง กุ้ง 8 กุ้ง 8 กุ้ง 22 27 มันมีร้านขายซีฟู้ดที่เป็นแบบของสดด้วย แต่ว่าไม่ได้ไปนะคะ มันไกล แต่กุ้งอันนี้มันเป็นแบบสีส้มๆนะ หางมันเป็นสีส้มๆอะ โลละ19เนี่ย โลละ19 โอ๊ย กุ้งอันนี้มันเลิกลดแล้ว ตอนแรกมันลดอยู่ กุ้งอันนี้ตอนแรกมันเหลือ16นะคะ แต่ว่ามันเลิกลดแล้ว เสียดาย ซื้อไม่ทัน หมูนะคะ 10 ดอลไม่แพง หมู 10 ดอล ไก่บุญบาป ไก่เท่าไหร่ ไก่6เด้อ ทำไปเล่นไป ไก่แค่6นะคะ นี่กินได้สบายบือ โอ้ย นี่ ของลดราคาอยู่ที่นี่ สิ่งนี้คืออะไร ของลดราคาของลดราคา เนื้อเหรอเนื้อหมูใหญ่มากเลย23นะคะ แต่อันที่อิมชอบกินที่สุดก็คือไก่นะคะ ไก่อยู่ไสไก่เป็นตัวดูไก่เป็นตัวน่ารักน่าเอ็นดู โอ้ today ไก่เป็นตัวลดราคา ไก่เหลือตัวละ10นะคะ นี่ไก่ตัวละ10ดอลนะ ไก่ทั้งตัวก็ประมาณ200แต่ถ้าตัวใหญ่ก็18ดอล ครั้งที่แล้วอิมซื้อมา3ดอลนะไก่ตัวนึง3ดอลน่ารักมาก อันนี้กินทุกวันนะคะ ไก่อันนี้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันถูกแล้วมันแค่9ดอลแล้วมันก็ได้เยอะอยู่ด้วยเนี่ยก็ได้เยอะ อิมก็กินเกือบทุกวันเลย เจอของที่ถูก ของสิ่งที่ถูกคือสิ่งนี้นะคะ พิซซ่า ที่นี่พิซซ่าถูกมากนะคะ3ดอลดูสิ พิซซ่า3ดอลก็คือเยอะมากนะ อุ๊ยน่ากินจังเลย พิซซ่า3ดอลอุ๊ยอันนี้น่ากินน่ะ เดี๋ยวขากลับซื้อไปกิน สิ่งที่อยากนำเสนออีกอันหนึ่งนะคะ ที่ภูมิใจมากๆเลยก็คือน้ำนะคะ น้ำหวาน น้ำผลไม้ถูกมาก น้ำผลไม้อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นี่ๆๆอิมชอบอันนี้ แล้วมันถูก Apple Mango นะคะ อันนี้ถูกมาก อันนี้เท่าไร 2.75 ดอลนะทุกคน แล้วขวดแบบขวดใหญ่มาก อร่อยมาก I love นะคะ อันนี้อิมก็ซื้อไป แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ห้องนะยังไม่หมด แล้วก็น้ำอัดลม น้ำโค้กต่างๆ เมื่อวานลองชิมอันนี้ไป ที่ไม่ใช่ยี่ห้อน้ำโค้กนะคะ เป็นยี่ห้อคิวตัวนี้ มันขวดละ1นะคะ ก็เลยซื้อไปชิม สรุปก็รสชาติเหมือนกันนะคะ อร่อยเฉย อร่อย สไปรท์ต่างๆ น้ำเปล่าที่นี่บางคนบอกว่าแพง แพงจังเลยน้ำเปล่าเนี่ยไม่ซื้อหรอก ก็ไม่ได้แพงมากค่ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าที่ราคาที่ถูกสุดจะอยู่ที่ 80 เซนต์นะ ไม่ถึง1ดอล80 เซนต์ก็เท่าไรไม่ถึง1ดอลก็ถูก แต่ว่าส่วนมากเขาก็กรอกน้ำกินเอาแหละ อิมก็กรอกน้ำกินเอานะคะ เพราะว่าประหยัดเด้อ เพราะว่าน้ำที่นี่มันสะอาดนะคะ ทำไมเรามีเพราะว่าหลายเพราะว่าจังเลย พริกแกงเคอรี่ต่างๆ ก็มีนะอยู่ในนี้นะคะ ไม่ใช่อยู่ ไม่ต้องไปซื้อที่ร้านเอเชียก็ได้ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีพริกแกง พวกพะแนง green curry นี่ green curry red curry red curry เอาไปทำอะไรอะ จำไม่ได้ แต่อิมซื้อ green curry ไปกับอะไรนะ กับเครื่องทำพะแนงนะคะ แต่ว่าอยากกินพริกเผา แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าซื้ออะไรบ้าง <chuckles> ไม่ต้องซื้อ หยุดซื้อ หยุดช็อปปิ้ง หยุดเลย หยุดก่อน พักก่อนนะคะ ข้าวของต่างๆนะคะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงกับการที่เราได้เงินเด้อ โยเกิร์ตที่นี่ถูกมาก
Are you right?
อ๋อ sorry sorry
No, you're right. No, I'll get out of the way.
sorry oh no no no
You take a photo.
<laughs>
Go for it.
She's taking photos.
อ๋อ
To see. Why not? Be on video.
อ๋อ yeah video.
See, that one's like, yeah, see, 340.
<laughs>
Okay.
More healthy.
I think it is. It's more tasty and more healthier.
Supposed to be.
More healthy.
Supposed to be.
Yes.
Supposed to be, yeah. See.
Actually, I eat only this one. Though I know only this.
I think that one's about. I think you like the sweet one, the mango.
Yeah. I know only this taste.
Yeah, the mango. Yeah, but the mangoes. That's nice if you want sweet mangoes.
Yeah, peach and mango.
Yeah, peach and mangoes. Yeah.
Yeah.
Try the.
Oh, thank you. Bye bye.
Oh, look, you're on shopping.
Yeah.
<laughs> Hello.
<laughs> Bye bye.
<laughs>
Oh, so kind.
Well, look, we're having fun, aren't we?
Yeah. <laughs>
Go back up with your mother.
Oh, okay.
Okay. You have that and you enjoy.
Okay, enjoy.
You too.
Thank you. It's so kind.
Thank you.
คนที่นี่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน <laughs> เอ็นดูน่ะ <laughs> ถ่ายวิดีโอนะคะ เดินต๊อกแต๊กความจริงอิมจะไม่ได้ซื้อตอนนี้นะ เนื่องจากว่ามันหนักนะคะ อิมจะต้องออกไป lifting ขนตาก่อนนะ เดี๋ยวจะต้องหาเวลาแวะเดินเอาออกไปเก็บนะคะ เดินไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง น้ำแข็ง big pack นะคะ big pack อันนี้ 5 ดอลนะคะ big แบบ big มากนะ ในรูปมันอาจจะดูเล็กแต่ว่าของจริงมัน big เด้อเบคอนนะคะนี่ใหญ่มาก อันนี้เท่าแค่ 8 ดอลนะ ใหญ่มากๆ อิมซื้อไปครั้งที่แล้วกินได้เป็นเดือนเลย มันส่วนมากมันมีแต่แบบแพ็คปาร์ตี้นะที่ออสเตรเลีย เพราะว่าคนเขาปาร์ตี้กันบ่อยนะคะ นมที่เป็นรสธรรมชาตินะคะ มันจะแบบว่า 3 ดอลนะ แล้วก็นี่เทียบกับโยเกิร์ตใหญ่มากนะคะ ถูกมากแต่อิมซื้อไปแล้วอิมก็กินไม่หมด เอาไปใส่พะแนงเฉยๆส่วนนมที่เป็นสีๆแบบนี้ อันนี้ค่อนข้างจะแพงไหนนมที่เป็นสีๆมาม่าอินโดมี่อินโดมี่ที่นี่popular มากอยู่ไหน อินโดมี่สีขาว นี่ทุกคนรู้จักใช่ไหม ตอนแรกอิมก็ไม่เคยกิน ได้มากินกับเพื่อนที่นี่แหละ อินโดมี่ยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าห่อสีขาว อร่อยมากแล้วก็ถูกมากนะคะ อันนี้ 3 ดอลแต่ว่าถ้าซื้อที่ร้านเอเชียน่าจะถูกกว่า โอ้ ชินรามอนก็ลดราคา ชินรามยอนมาม่าเกาหลีคือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็เท่าไหร่ก็ 5 ดอลนะคะ อันนี้ก็ถูกเหมือนกัน ราคาเท่าที่ร้านเอเชียเลย 5 ดอลเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินไปที่ร้านเอเชียก็ได้ มันก็ไม่ได้แพงกว่าค่าครองชีพนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถซื้อกินได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร สมมุติว่าเราทำงาน 1 ชั่วโมงเนาะ 1 ชั่วโมงเราจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ 24.42 นะคะ rate อยู่ที่ 24.42 แล้วก็อะใช้ 24 ก็ได้กินก็ได้ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย ไม่ได้ต้องแบบใช้เงินเยอะมากมายนะคะ แล้วก็ทำงาน 1 ชั่วโมงแล้วก็ซื้อของกินได้ เมื่อวานอิมซื้อโยเกิร์ตไป แต่ที่ว่าทีนี้ทำมันตกแตกอะ ทำตกแตกก็เลยหมดเลย หมดกันไม่มีโยเกิร์ตกินนะคะ เดี๋ยวพาไปดูร้านแอลกอฮอล์ก่อน แอลกอฮอล์ที่นี่มันจะไม่มีขายอยู่ในห้างเดียวกันแบบที่ไทยเด้อ เออ มันจะเป็นร้านแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ ที่จะขายเฉพาะแอลกอฮอล์อย่างเดียวเลย มันจะไม่มีขายแบบในห้างที่ห้างรวมนะคะ แต่ว่ามันจะขายในห้างแยก ไปดูราคาหน่อย นี่อันนี้ popular นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะ popular 52 ดอล เห็นคนออสเตรเลียกินเยอะมาก กินเยอะมากๆๆๆๆๆแล้วก็ไหนดู Smirnoff Smirnoff อ๋อ วันนี้ Smirnoff ลดราคาด้วย Smirnoff ตอนแรกมัน 20 มั้ง แต่ว่าวันนี้ลดราคา 2 ก็คือ 30 2 แพ็ค 30 ก็ 8 ขวด 30 นะคะ โอเค เอ็นดูกับอันนี้นะคะ เห็นที่คนไทยเขากิน XXXX แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นร้านแอลกอฮอล์ที่มันขนาดเล็ก ร้านแอลกอฮอล์ขนาดเล็ก มันจะมีร้านแอลกอฮอล์อีกอันหนึ่งที่มันจะขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ถูกกว่านะคะ จะมีแบบไวน์ขวดละ 5 ดอล แชมเปญขวดละ 5 ดอล อันนี้มันค่อนข้างที่จะยังแพงอยู่ ขวดไวน์ขวดแชมเปญมันน่ารักมากเลย Flight Centre อันนี้ที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยว popular มากเลย อิมไม่รู้ว่าเขาไปเที่ยวไหนกัน อยู่ไหน ว้าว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  Flight Centre เพราะว่าไม่ได้กลับกล้องนะคะขี้เกียจกลับ คนเยอะมากเลย ไปเที่ยวไหนกันก็ไม่รู้ แต่ว่าเห็นที่เที่ยวแล้วก็แพงนะคะ ร้านซูชิ ร้านซูชิอันนี้ก็ popular เหมือนกัน ซูชิแบบเป็นสายพาน <chuckles> โอเค <chuckles> เมื่อกี้เขาหยุด <chuckles> เขาหยุดให้เราเดิน แล้วก็มี Kmart นะคะ Kmart อันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าอิมจะพามาเดินเด้อ เพราะวันนี้ขี้เกียจแล้ว Kmart จะขายพวกของกระจุกกระจิก พวกเสื้อผ้า พวกอะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่มีพวกของกินนะคะ ที่นี่เขาจะขายแยกกัน มีคนขับรถข้างหลังเห็นเท่ไหม คนที่เขาแบบว่าขับรถไป เขามีทางขึ้นทางลงหมดเลยนะคะ ข้างหลังเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวทีนี้น่าจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าอิมขี้เกียจและอิมเหนื่อยแล้ว เดี๋ยววันอื่นจะค่อยมาทำที่อื่นต่อนะคะ ทำที่ห้างอื่นต่อ ว่ามีห้างไหนบ้าง ปวดมือมากเลย คนถือกล้องเฉยๆเขาถือได้ยังไง นี่เสื้อผ้าร้านนี้น่ารัก อ๋อ เอลลี่ อ๋อ เอลลี่อยู่นี่ก็มีนี่หว่า นี่ เอลลี่นะคะ เสื้อผ้าร้านนี้น่ารักมาก อิมหมดเงินไปกับเสื้อผ้าร้านนี้เยอะมาก วันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวอิมก็จะขอตัวกลับแล้ว เพราะว่าขนตาก็ไม่ได้ทำอาจจะต้อง ต่อเองไปก่อนนะคะ เพราะว่าคิวเยอะเหลือเกินไม่ได้บุ๊กเอาไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้อิมจะไปก่อนนะคะ ถ้าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวอิมไปห้างอื่นเดี๋ยวอิมจะมาถ่ายให้ดูอีกนะ ว่าตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ยินเสียงหรือเปล่า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย